สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่บ้านหลักสูตรความสำเร็จอาจารย์เปิ้ลที่คุณคลิกไลค์ติดดาวกด see first เพื่อมองเห็นโพสต์ก่อนนะคะ เป็นไลฟ์ประจำวันค่ะมาประมาณโมงครึ่งบวกลบของทุกวันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 ค่ะ ถือว่าเป็น 3 วันสุดท้ายของเดือนแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เข้าคอร์ส 17 วันพลังจิตเงิน 1,299 บาทลด 80% จาก 9,000 จาก 6,999 บาท ก็ทักเข้ามานะคะ เพื่อปลดล็อกนะคะในเรื่องของการจัดระเบียบทางความคิด การจูนคลื่นจิตเข้าสู่การเงิน คุณไม่ใช่คนไม่ขยัน คุณไม่ใช่คนที่ดวงไม่ดี แต่คุณแค่ต้องปรับคลื่นให้ตรงกับเงินและความมั่งคั่งเท่านั้นเองค่ะ แล้วชีวิตเราก็จะมีการเงินที่ไม่เหมือนเดิมนะคะจำไว้นะคะ อย่าหมดหวังค่ะ จงมีความหวังกับตัวเอง แล้วเราเชื่อในพลังศักดิ์สิทธิ์ของเรานะคะ ใครเข้ามาตรงนี้แล้วเช็คให้อาจารย์เปิ้ลหน่อยนะคะว่าภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะอย่าปล่อยให้อาจารย์เปิ้ลพูดคนเดียวนะ มีบางไลฟ์นะพูดไปนานเลยคนเดียวนะคะไม่มีเสียงนะก็ได้ ลูกศิษย์นะคะช่วยกันเช็คให้โอเค ภาพชัดเสียงชัดนะคะใครเข้ามาแล้วขอบคุณการแชร์ค่ะ ขอบคุณการแบ่งปันนะคะขอบคุณการส่งต่อพลังงานดีเป็นไงคะเมื่อคืนได้หลับได้นอนกันบ้างไหมนะคะอาจารย์เปิ้ลบอกเลยว่าอาจารย์เปิ้ลนอนหลังเที่ยงคืนนะคะเพราะว่ารอลุ้นนะทั้งลุ้นทั้งสวดมนต์ทั้งภาวนานะคะหลายอย่างทีเดียวนะคะ เรื่องของ ชายแดนนะคะของพวกเรานั่นเองนะคะ แต่ก็แน่นอนนะเราจะต้องส่งพลังไปในสิ่งที่เราต้องการ เราจะต้องส่งความรู้สึกที่เราต้องการอย่างแท้จริง เช่น เราจะไม่ยุยงส่งเสริมหรือว่ามีความสะใจกับการเป็นการตาย แต่เราจะส่งพลังให้ประเทศไทยนั่นคือขอให้ไทยสงบสุขไทยสงบสุขไทยสงบสุขนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะการสวดมนต์ส่งพลังไปถึงแนวหน้า เช่นนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะอะไรแบบนี้เป็นต้นก็จะเกิดประโยชน์เกิดพลังงานที่ถูกต้องเนาะเมื่อวานนี้อาจารย์เปิ้ลก็อย่างที่พวกเราทุกคนรู้เนาะว่าบ้านอาจารย์เปิ้ลน่ะติดอยู่ที่กองบิน1นะคะแล้วก็ตั้งอยู่ในกองทัพภาคที่2ด้วย คือที่มันแปะกันเลยนะเข้าไปก็นี่ก็เป็นกองบิน1เลยโอ้โหประมาณสัก5 ทุ่มกว่าๆนะเสียงเครื่องบินเนี่ยกระหึ่มมากเลยล่ะก็ขึ้นไปเลยค่ะนะขึ้นไปแล้วก็กลับมาหลังเที่ยงคืนนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันมีคนมาถามว่ามีการหย่อนไข่อะไรบอกว่าโอ้ไม่รู้จริงๆค่ะนอนฟังข่าวอยู่กับบ้านติดตามข่าวอย่างเดียวเลยอะไรประมาณเนี้ยก็ไม่ได้แบบเชียร์ให้เกิดอะไรขึ้นนะแค่ขอให้ประเทศไทยสงบสุขเท่านั้น แล้วก็เช้าวันนี้นะคะ อาจารย์เปิ้ลก็ทำเมนูบุญนะคะ เป็นมันหมี่หมูแดงนะคะ อุทิศบุญให้แก่ทหารกล้าของเราผู้เสียสละนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ สาธุสาธุสาธุวันนี้ใครอยากจะร่วมบุญเป็นเจ้าภาพนะคะทำบุญอุทิศบุญนะคะให้กับทหารไทยนะคะของเราผู้เสียสละนะคะในเมนูบะหมี่หมูแดงก็สามารถทำบุญร่วมกันได้นะคะ 800-247-6051 ธนาคารไทยพาณิชย์ปฏิตาวิเศษภากุล 100% เป็นการทำบุญค่ะ สาธุสาธุสาธุนะคะ การทำบุญสร้างกุศลทำให้เรามีกินมีใช้ทั้งชาตินี้และชาติหน้า อย่าได้ดูถูกบุญเล็กน้อยที่เราทำนะคะ ใครที่ทำบุญสร้างกุศลแล้วอย่าลืมเอาสลิปไปวางไว้ใต้เมนูบุญของเราด้วยนะคะ รวมถึงอธิษฐานจิตแผ่เมตตานะให้กับทหารกล้าผู้เสียสละของเราด้วยค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจที่อาจารย์เปิ้ลเอามาแบ่งปันพวกเราทุกคนนะคะหวังว่าพวกเราทุกคนนั้นจะเอาไปประพฤติปฏิบัติใช้เป็นแนวทางง่ายๆค่ะ ที่ทำให้เรานั้นปลดล็อกในเรื่องของการเงินค่ะ ทำทุกวันให้มีค่าทำทุกวันให้มีความสุขทำทุกวันให้สดชื่นแจ่มใสแล้วก็มีพลังนะคะไม่มีใครสามารถจะสร้างความสุขให้เราได้ถ้าเราไม่เป็นคนที่ปลดล็อกหรือว่าสร้างความสุขให้กับตัวเองนะคะรักตัวเองทำเพื่อตัวเองค่ะมีความสุขมากๆนะคะแล้วยิ่งเรามีความสุขมากเราจะยิ่งค้นพบว่าเราสามารถจะทำอะไรในชีวิตได้บ้างนะคะโดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งพาคนอื่นเพราะว่าอำนาจจิตของเราเนี่ยมันมีพลังมีค่ามหาศาลค่ะเกินกว่าที่คุณจะรู้นะคะเพราะฉะนั้นรักตัวเองทำเพื่อตัวเองค่ะส่งความสุขส่งความปรารถนาดีส่งการแผ่เมตตาให้กับตัวเราก็จะเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากนะคะที่ทำให้ตัวเรานั้นเปลี่ยนแปลงนะคะกลายเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ไปติดอยู่กับกรอบอะไรจนมากเกินไปนะคะแล้วก็มีความสุขกับตัวเองให้มากนะยิ่งเรามีความสุขให้มากมันก็ยิ่งทำให้ตัวเราเนี่ยนะคะชัดเจนในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็พอเวลาชัดเจนตัวเองมากขึ้นเราจะรู้เลยว่าอะไรที่มีความจำเป็นในชีวิตและอะไรที่ไม่มีความจำเป็นในชีวิตเหมือนที่อาจารย์เปิ้ลพูดว่าอย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่นมากเกินไปนะคะการยุ่งเรื่องคนอื่นที่มากเกินไปเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเสียเวลาทำมาหากินมันคือเสียเวลารวยนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองดูตัวเองนะคะว่าทุกวันเนี่ยเราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะคะเป็นยังไงได้บ้างบอกกับตัวเองค่ะแล้วยิ่งถ้าเรานะคะมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นเท่าไหร่นะคะเราก็ยิ่งสามารถที่จะใส่ใจนะคะกับบรรยากาศที่ดีมากขึ้นเท่านั้นค่ะรักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะใครเข้ามาแล้วขอบคุณการแชร์นะคะขอบคุณการแบ่งปันนะคะขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปันนะคะขอบคุณความสุขที่เราติดต่อกันมาเนิ่นนานเนาะทำให้เราเนี่ยแช่มชื่นใจทำให้เรามีกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปันขอบคุณการส่งต่อพลังงานที่ดีนะคะเห็นอาจารย์เปิ้ลก้มหน้าก้มตาไม่มีอะไรค่ะอาจารย์กำลังแชร์ไลฟ์ของเราอยู่นั่นเองนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาข้อ1ค่ะการที่เราจะปลดล็อกในเรื่องของการเงินทำแค่3สิ่งนี้การเงินเปลี่ยนทันทีนะคะนั่นคือการทำจิตใจให้สดใสและเบิกบานอยู่เสมอค่ะนะคะไม่ว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะคะเราอย่าไปจินตนาการเชิงลบแล้วก็ไม่ว่าเมื่อวานนี้จะเศร้าหรือสุขแค่ไหนมันก็เป็นเพียงแค่สิ่งที่ผ่านไปแล้วอานุภาพและสิ่งที่มีพลังที่สุดในการโปรแกรมจิตใต้สำนึกก็คือห้วงเวลาปัจจุบันของเรานี่แหละเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกเวลาปัจจุบันนะคะคุณคิดอะไรชีวิตจะเป็นตามนั้นคุณทำอะไรชีวิตจะเป็นตามนั้นคิดพูดทำเฉพาะสิ่งที่เราต้องการเท่านั้นอะไรที่เราไม่ต้องการให้เกิดขึ้นอย่าไปคิดถึงมันอย่าไปพูดถึงมันอย่าไปเรียกร้องหามันเพราะสุดท้ายแล้วพอเวลาที่เราไปคิดถึงสิ่งที่ไม่ต้องการสิ่งที่ไม่ต้องการก็เข้ามาในชีวิตเราค่ะแล้วก็บ่นว่าโอ้ทำไมเราเจอแต่เรื่องอย่างเงี้ยวนเวียนไปเรื่อยเลยลึกๆแล้วจริงๆแล้วเราพร่ำบ่นหรือว่าพร่ำพูดถึงสิ่งที่เราไม่ต้องการตลอดเวลาวันนี้ลองปรับใหม่สิคะทำตัวเองให้สดใสและจินตนาการเชิงบวกว่าเงินเข้าเรียบร้อยแล้วฉันเป็นคนหาเงินเก่งวันนี้เป็นวันที่ดีวันนี้เป็นวันที่โชคดีซึ่งตรงนี้ข้อที่1เราจะทำไม่ได้ถ้าจิตใจเราไม่เบิกบานแต่ให้รู้ไว้นะคะว่าหัวเราะเสียงดังตังเข้ายิ้มเบาๆรับทรัพย์รัวค่ะหัวเราะเสียงดังตังเข้ายิ้มเบาๆรับทรัพย์รัวผ่านนะคะข้อ1ผ่านเนาะ ข้อ1ผ่านค่ะไปต่อกันที่ข้อ2เลยค่ะข้อ2โปรแกรมเรื่องการเงินอยู่เสมอโปรแกรมให้เงินเข้าอยู่เสมอค่ะเราจะไม่โปรแกรมถึงสิ่งที่เราไม่ต้องการนะเช่นจินตนาการเชิงลบนะคะพูดถึงแต่สิ่งที่ไม่ต้องการเราจะไม่จินตนาการแบบนั้นแต่เราจะคิดพูดทำถึงสิ่งที่เราต้องการเท่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าคิดอะไรก็ไม่ต้องไปคิดแทนว่าเอ้ยมันเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ ให้จินตนาการเชิงบวกไปเลยค่ะว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะมีได้ พอเวลาที่เราคิดแบบนั้นเสร็จปุ๊บนะคะสิ่งที่ตามมาก็คือกลายเป็นว่าเราเป็นคนที่ให้พลังตัวเองอยู่ตลอดเวลา ซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากของความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นคิดพูดทำแต่สิ่งที่ดี คิดพูดทำแต่สิ่งที่ต้องการ แล้วเดี๋ยวสิ่งที่ต้องการก็จะวนเวียนมาหาเรา เพราะฉะนั้นการโปรแกรมเนี่ยก็เหมือนกับการคิด การคิดมีพลัง การพูดมีพลัง การกระทำของเรานั้นมีพลัง การคิดการพูดของเรานั้นมีพลัง เวลาที่เราคิดพูดทำอะไรที่มันมีพลังแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะส่งผลดีๆสู่ชีวิตของเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นรักตัวเองทำเพื่อตัวเอง มีความสุขกับตัวเองให้เยอะ มีความสุขกับตัวเองให้มากนะคะ และที่สำคัญไม่ว่าใครจะทำให้เรารู้สึกเศร้าหมอง หรือว่าเรากำลังจะเจอเหตุการณ์ที่บีบคั้นจำไว้นะคะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ผ่านไป ถึงเราไม่อยากให้ผ่านไป มันก็ผ่านไปอยู่ดีเนาะเอาแต่พอประมาณ อย่าเศร้ามากเกินไป อย่าทุกข์มากเกินไป เติมความหวัง เติมกำลังใจให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลา คนอื่นไม่ให้กำลังใจเรา ไม่เศร้าเท่าเรา ไม่ให้กำลังใจตัวเอง และจำไว้นะคะทำในสิ่งที่ไม่เคยทำแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณไม่เคยได้ คนเราไม่ทำอะไรเลย โอกาส 0% ค่ะ คนเราลงมือทำอะไรซ้ำๆโอกาส 50-50 คนเราทำอะไรเต็มที่ 100% โอกาส 99.99 เพราะฉะนั้นอย่าอยู่อย่างไม่เหนื่อย อย่าอยู่อย่างซึมเศร้า อยู่อย่างเหนื่อยค่ะ เหนื่อยที่จะคิดถึงการเงินที่เข้ามา เหนื่อยที่จะพูดว่าเงินเข้าเงินเข้าฉันหาเงินเก่งชีวิตฉันดี เหนื่อยที่จะทำอะไรทุกอย่าง action อย่างมีความสุข แล้วสุดท้ายผลลัพธ์นั้นก็จะคืนมา มีประสบการณ์ของลูกศิษย์อาจารย์เปิ้ลนะคะ ที่จะเข้าไปติดต่อบางสิ่งนะคะ แล้วบังเอิญไปเซาะแซะว่าคนนั้นไม่สบาย คนนี้ไม่ว่าง คือเหมือนไปรู้เรื่องของเขาไปหมด แล้วกลายเป็นว่าเกรงใจ ไม่กล้าเอ่ยปาก ไม่กล้า contact ไม่กล้าประกาศออกไปว่าเราต้องการอาจจะอะไร อาจจะมาเอางี้นะ เดี๋ยวปรับ mindset ใหม่ก่อนนะ ส่งความปรารถนาของเราออกไป ประกาศโอกาสของเราออกไป คิดพูดทำลงมือทำไป โดยที่ไม่ต้องสนใจใคร ไม่ต้องเกรงใจใคร เราปล่อยพลังออกไปสู่จักรวาล แล้วให้จักรวาลม้วนกับพลังงานกลายมาเป็นผลลัพธ์ที่เราต้องการ เก็ตไหมคะ เพราะฉะนั้นคนทั่วไปชอบคิดแทนคนค่ะ ชอบคิดแทนเหตุการณ์ ชอบคิดแทนเงื่อนไข เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณติดเรื่องเกรงใจคน เกรงใจเหตุการณ์ ไปติดเรื่องเงื่อนไข คุณกำลังปิดกั้นพลังของจิตใต้สำนึก ลูกศิษย์อาจารย์เปิ้ลทุกคนที่เข้าคอร์สพลังจิตใต้สำนึกสู่ความสำเร็จปลุกเทพีนำโชคตัวคุณ จะมีของมีวิชาอยู่แล้ว แต่ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าไปบล็อกค่ะ ไปบล็อกพลังตัวเองไว้ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องปลดปล่อยพลังของตัวเองนะคะ ในการคิดพูดทำถึงสิ่งที่เราต้องการเท่านั้น เพราะฉะนั้นเมื่อเราคิดพูดทำถึงสิ่งที่เราต้องการ มันก็จะไม่มีพื้นที่ใส่ความผิดหวังก็เหมือนกันกับที่อาจารย์เปิ้ลบอกว่าอย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่นเขา มันเสียเวลาชีวิตเรา มันเสียเวลารวย แค่พูดนะ อย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่นเขา เสียเวลารวย โอ้โห โคตรเท่อะลองเขียนสิ นะ แล้วตอกย้ำลงไปในจิตสำนึกว่าเรามีความพยายามจะเปลี่ยนสถานการณ์ไหม เรามีความพยายามจะเปลี่ยนนิสัยคนไหม เราพยายามเข้าไปยุ่งกับคนหรือเปล่า คนมันยุ่งกับเราอยู่แล้ว มันเป็นเรื่อง make sense แต่เราไปยุ่งกับเขาเนี่ย แปลว่าเราไม่สามารถควบคุมความสนใจของเราได้ เราสะออนเขา เราให้ความสำคัญคนผิด มันทำให้เราหมดเวลารวยมันทำให้เราเสียพื้นที่การใส่พลังความคิดสร้างสรรค์เพราะฉะนั้นการโปรแกรมจิตใต้สำนึกที่ทรงพลังที่สุดนะคะก็คือเวลาปัจจุบันและการพุ่งพลังไปในสิ่งที่เราต้องการโดยที่ไม่เกรงใจใครไม่ต้องสนใจความเป็นไปได้ไม่สนใจกฎกติกาไม่สนใจเงื่อนไขอาจารย์เปิ้ลโคตรชอบพลังจิตใต้สำนึกตรงนี้เลยตรงที่ว่าเขาไม่สนใจหรอกว่าคุณกำลังรู้สึกหรือว่ามี inner อะไรกับเรื่องราวในอดีต เขาไม่รู้สึกหรอกว่า เรื่องในอดีตนั้นมันเป็นเรื่องของคุณหรือมันเป็นเรื่องของใคร เขาไม่ได้สนใจว่าคุณกำลังคิดถึงใครในอนาคตที่มีตัวตนหรือไม่มีตัวตนหรือเรื่องของใครหรือเรื่องของคุณเขารู้แต่ว่าคุณหมดเวลาปัจจุบันไปกับการคิดเรื่องอะไร คุณหมดเวลาไปกับการทำอะไร คุณคิดซ้ำๆถึงเรื่องอะไรคุณกำลังจูนขึ้นจูนพลังงานให้เป็นตามนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะคิดถึงเรื่องคนอื่นคิดถึงเรื่องใครในอดีตปัจจุบันหรืออนาคตขอให้เป็นโทนที่เกิดความเจริญก้าวหน้าต่อชีวิตเงินเข้าชีวิตดีมั่งคั่งร่ำรวยนะทุกคนเขียนค่ะฉันอนุญาตรวยฉันอนุญาตรวยฉันยินดีรับเงินล้านฉันยินดีรับเงินล้านฉันยินดีรับเงินล้าน เขียนค่ะอินค่ะ feeling ค่ะรู้สึกมันไม่ใช่แค่การท่องจำแต่มันเป็นการสร้างความศรัทธาให้กับจิตใต้สำนึกตัวเราเพื่อที่จะขับเคลื่อนตัวเราไปมีสิ่งต่างๆนั้นตามจิตใจเราต้องการนะคะผ่านไหมคะข้อนี้นะคะ1จิตใจเบิกบานมีพลัง2โปรแกรมเงินเข้าทุกวันและสุดท้าย3ความสุขดึงดูดเงินค่ะปรับแค่3สิ่งนี้เงินเข้าทุกวัน every day เลยนะคะ3ความสุขดึงดูดเงินค่ะนะคะเราจะมีความสุขที่ดึงดูดเงินได้ยังไงถ้าเรายังรู้สึกเคลือบแคลงใจหรือว่าลังเลสงสัยในความสำเร็จอยู่คนบางคนลังเลสงสัยในความสำเร็จลังเลสงสัยในตัวเองไม่รู้ว่าตัวเราจะทำได้ไหมไม่รู้ว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นนะคะอุปสรรคที่ขวางกั้นการเงินความสำเร็จความรักหรืออะไรใหญ่ๆนะส่วนใหญ่ไม่ใช่คนอื่นค่ะเป็นความเชื่อเป็นความศรัทธาตัวเองคนบางคนเหมือนกันดึงดูดความรักอ่ะ มีลูกศิษย์มาปรึกษานะทั้งแบบ ไม่อยากได้และคนที่เลิกกันเนี่ยกับอยากได้คนที่เลิกกันมาเราต้องรู้อย่างหนึ่งว่าการที่เขาแยกออกจากเราไปคือเราคือสิ่งที่อาจจะไม่ใช่ไม่มีความจำเป็นในชีวิตเขาไม่เบิกบานใจรู้สึกว่าไม่ใช่แล้วถ้าคุณยังเป็นตัวเดิมเนี่ยคุณยัง offer นะคุณยังไปเสิร์ฟเขาแบบเดิมอยู่เขาก็จะทำไงคะปฏิเสธเหมือนเงินค่ะคุณบอกว่าคุณอยู่ปัจจุบันเนี่ยคุณมีการเงินที่แบบเฮ้ยอยากมีการเงินที่ดีกว่านี้ แต่พอดูตัวเองแล้วเนี่ยคุณก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปจากเดิมเลยเงินก็จะไม่เข้าค่ะ get ป่ะใคร get เขียน get ใครเขียนคอมเมนต์ขอให้มีเงินเข้ามาหลักล้านแบบไม่มีเหตุผลจากทุกทิศทางนะคะคล้ายกันสมมติว่าเราจะดึงดูดแฟนเก่าให้เข้ามาเนาะแฟนเก่าเขาปฏิเสธเราไปแล้วเพราะอะไรเพราะเราคือของชิ้นนี้ นะแล้วของชิ้นนี้คือสิ่งที่เขาบอกว่าอ๋อ เราไม่มีในชีวิตก็ได้แล้วทำยังไงคะ แล้วทำยังไงเขาถึงอยากจะมีเราในชีวิต บางคนอาจจะปฏิเสธนะว่าเฮ้ยมันไม่เอาเราก็ช่างมันไม่เป็นไรเราคิดเชิงบวกว่า ทำยังไงจะให้เป็นสิ่งที่ไม่ใช่แค่เขาที่อยากได้เราเป็นสิ่งที่คนทั้งโลกอยากได้เราเช่นเป็นคนที่สดใสเป็นคนมีพลังเป็นคนหัวเราะเก่งเป็นคนฉลาดเป็นคนหาเงินเก่งเป็นผู้หญิงสวยและรวยมากเป็นผู้ชายหล่อและรวยมากเป็นคนที่ไม่ได้ง้อความสุขจากใครเป็นคนที่ทุกคนต้องมาเข้าใกล้คุณเพื่อดูดความสุขไปจากคุณอะจริงไหมที่เข้าใกล้อาจารย์เปิ้ลแล้วมีพลังมีความสุขจริงเปล่า คุณอยากเข้ามาหาอาจารย์เปิ้ลไหมอยากมาฟังไหมหรือว่าถ้าอาจารย์เปิ้ลนัดคุณไปกินส้มตำไก่ย่างคุณอยากไปกับอาจารย์เปิ้ลไหมคุณต้องอยากไปเพราะไปกับอาจารย์เปิ้ลมีแต่รอยยิ้มเสียงหัวเราะหูของคุณจะไม่ได้ยินคำที่มันสะเทือนวิญญาณในด้านแย่ แต่มันจะเขย่าสะเทือนวิญญาณในด้านความมั่งคั่งร่ำรวยความหวังความสุขและคุณค่าตัวคุณเองอาจารย์เปิ้ลบอกคุณตลอดว่าคุณเป็นคนเก่งนะคุณเป็นคนสวยนะคุณเป็นคนฉลาดนะคุณเป็นคนที่ยอดเยี่ยมนะนั่นไม่ใช่เพราะอาจารย์เปิ้ลโกหกเพราะว่าคุณสมบัติเหล่านี้มันมีอยู่ในตัวคุณแต่คุณต่างหากที่บดบังตัวเองไว้จนมันไม่ชายไม่ส่งแสงออกมา เพราะฉะนั้นความสุขจึงเป็นสิ่งที่ดึงดูดทุกอย่างวันนี้เราเป็นคนสนุกไหม อีกความเชื่อหนึ่งนะที่ทำให้เงินเข้า คิดว่าตัวเราเป็นคนน่ารักหรือเปล่า ถ้าเราเป็นคนน่ารักผู้ใหญ่อยากให้เงินเราถ้าเราเป็นคนน่ารักจักรวาลอยากให้เงินเราถ้าเราเป็นคนน่ารักทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีที่สุดจะเวียนเข้ามาหาเราดึงดูดมาหาเรา ตอบค่ะเขียนชื่อตัวเองฉันเป็นคนน่ารัก อาจารย์เปิ้ลเป็นคนน่ารัก เขียนค่ะ confirm ตัวเองค่ะสวัสดีพี่ยาดาวีมินค่ะนะคะเขียนค่ะ confirm ตัวเองเราเป็นคนน่ารักหรือเปล่า ถ้าเราเป็นคนน่ารักเราย่อมคู่ควรกับความรักนะคะมีประสบการณ์ที่ลูกศิษย์อาจารย์เปิ้ลนะคะเมื่อคืนคุยกันนะคะบ้านพี่อยู่บุรีรัมย์นะเข้าคอร์สความรัก นะชื่อว่าคอร์ส17 เทคนิคตกหลุมรักรอบที่ร้านกำลังดึงดูดแฟนเก่าถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้แต่เราต้องไม่ใช่ของชิ้นเดิมนะ get ป่ะถ้าเราเป็นชิ้นเดิมคือเขาตัดสินใจเราเขาไม่เอาชิ้นนี้แต่เราเป็นของชิ้นใหม่เพื่อเขาใช่ไหมอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดแต่ขอบคุณเขาที่เป็นสารตั้งต้นที่ทำให้เราอยากพัฒนาตัวเองถูกไหมคะจริงไหมคะใครว่าจริงพิมพ์จริงจริงคำนี้เงินล้านค่ะ ใครว่าจริงพิมพ์จริง มันก็ดีแล้วนี่ที่เรามีเขาเป็นแรงบันดาลใจที่จะเป็นของสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมที่ไม่ใช่เหมือนเก่า ถ้าคุณอยากจะให้ดึงดูดแฟนเก่า มีเงินก้อนโตคุณต้องมีชีวิตที่ไม่เหมือนเดิม 100% คุณสดใสขึ้นเฮ้ยอาจารย์ตอนนี้ก็สดใสอยู่แล้วนะไม่ได้ เราต้องสดใสเข้าไปอีก คุณเก่งหรือยัง เราก็เก่งแล้วนะไม่ได้คุณต้องเพิ่มความเก่งเข้าไปอีก คุณเป็นคนสนุกหรือเปล่าก็สนุกแล้วนะสนุกเข้าไปอีกค่ะใครอยู่ใกล้คุณได้ยิ้มได้หัวเราะมีความสุข นะถ้าเขามีตั๋วเครื่องบินไปฝรั่งเศส เขาจะต้องคิดว่าเฮ้ย เอาเราไปดีกว่า เอาจีรภาไปดีกว่าเอาพี่ต้อยไปดีกว่าเอาคุณยาดาวิมีว่าแต่ถ้าเกิดเขามีตั๋วอยู่เครื่องนึงแล้วเขาบอกว่าไม่ใช่คุณน่ะเอาไปต้องบรรยากาศการท่องเที่ยวต้องซึมเศร้า get ป่ะ feel เนี้ย feel ที่ว่าใครๆก็อยากพกเราไปอะไรแบบนี้เป็นต้นนะเพื่อนอาจารย์เปิ้ลนะ เวลามีทริปอะไรนะเป็นทริปที่ไม่ได้จ่ายตังค์ด้วยนะ เขาจะยกสายมาเลยเฮ้ยต้องมานะทำวันนี้ให้ว่างนะ บังคับทุกอย่างจะให้เราไปด้วยเพราะว่าทุกพื้นที่ที่เราไปมันเต็มไปด้วยความสุขเสียงหัวเราะความหวังกำลังใจความโชคดีดึงดูดการเงินดึงดูดความรัก แล้วคุณล่ะ เราเป็นคนคนนั้นหรือยังซึ่งมันไม่ได้ยากมัน easy มากแค่คุณบอกว่าคุณเป็นคุณก็เป็นแล้วจักรวาลก็จะเปิดบัญชีลับให้กับคุณ ทุกอย่างในโลกนี้ก็จะเป็นไปได้สำหรับคุณ ใครเข้าใจคะไหนใครรู้สึกโหตื่นเต้น ไหนใครรู้สึกว่ามันสว่างเลยไหนใครรู้สึกว้าวเขียนแสดงความรู้สึกของคุณเพื่อ welcome การเงินที่เข้ามาจากทุกทิศทางแบบมีเหตุผลเลยค่ะ เฮ้ยมันต้องตอบรับนะมันต้องพิมพ์มันต้องเขียนต้องส่งหัวใจต้องกดแชร์บ้าง เพื่อเป็นการยอมรับว่าฉันรับข้อมูลนี้และฉันยินดีเป็นสิ่งนี้ขอบคุณการแชร์นะคะขอบคุณการแบ่งปันค่ะสวัสดีพี่หน่อยชัยกิจค่ะสวัสดีค่ะเมื่อคืนอาจารย์มันก็นอนดึกนะหลังเที่ยงคืนเลยเพราะว่าอยู่เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทย อยู่เป็นขวัญอยู่เป็นกำลังใจนะโมพุทธายะไทยสงบสุขนะคะแล้วก็รายงานด้วยนะคะเพราะว่าเครื่องบินออกมาจากบ้านอาจารย์เปิ้ลนี่แหละแฟนอาจารย์เปิ้ลเป็นคนขับเองอะแต่กลัวคนอื่นเขามารู้ว่าแบบหาวเป็นแฟนจริงๆนะอาจารย์เปิ้ลชอบล้อเล่นไงจำได้ไหมในไลฟ์ของอาจารย์เปิ้ลนะพี่หน่อยมันจะมีเสียงเครื่องบินตลอดใช่ไหมคะใช่ไหมพี่หน่อยทันไหมไหนใครที่อยู่ตรงเนี้ยฟังไลฟ์อาจารย์เปิ้ลแล้วมีเสียงเครื่องบินขึ้นไหนทักมาสิจริงไหม ใครเจอไลฟ์ของอาจารย์เปิ้ลที่มีเสียงเครื่องบิน เขียนมาหน่อยเขียนมาอวดกันหน่อยว่าคุณได้ยินเสียง F16 เสียงเครื่องบินที่คุณได้ยินคือเสียงเครื่องบิน F16 นะคะ นะของกริปเพนเนี่ยมาจากสุราษฎร์ธานีนะคะไหนใครเคยฟังไลฟ์อาจารย์เปิ้ลแล้วได้ยินเสียงเครื่องบินแทรก นั่นแหละค่ะคือ F16 ลำเมื่อคืนนี้ที่ไปปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยนั่นแหละนะคะประมาณนี้ได้ยินไหมเคยได้ยินไหมนั่นแหละคุณเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยในการที่จะทำให้ไทยสงบสุขเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยที่จะท่องนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะเนี่ยคือชื่อของพุทธเจ้า5พระองค์ มีฤทธิ์ในการปกปักรักษาคุ้มครองเราให้พ้นจากภัยนะคะตามนี้นะคะไหนดูซิทันค่ะจริงค่ะ นะคะเป็นยังไงอะเมื่อคืนได้ยินเสียงเครื่องบินไหมพี่หน่อย อุบลได้ยินเปล่ามาจากแถวนี้ล่ะเนี่ยมาจากกองบินหนึ่งข้างบ้านอาจารย์ไปแหละบ้านอาจารย์เปิ้ลนะอยู่ติดกองบินหนึ่งเลย จะขึ้นจะลงอาจารย์เปิ้ลรู้หมดมีคนแบบเป็นห่วงนะบอกว่าให้ลบพิกัดเอาได้ไหมไม่มีทางอ่ะเขาไม่มีทางมาได้ถ้ามาอาจารย์มันก็ตายด้วย อย่าบอกนะ เวลาอาจารย์มันจะโพสต์นะเขาขึ้นไปแล้วนะอาจารย์ไม่ได้โพสต์ทันทีหน่วงเวลา ให้ไปถึงแล้วอ่ะค่อยโพสต์ นะการเดินทางของ F16 เนี่ยระดับวินาทีนะคะ ไม่ได้เป็นชั่วโมงนะ นาทีนึงอ่ะไม่ถึง1นาทีอะถึงแล้วอ่ะเพราะว่าตรงเนี้ยไปถึงจุดนั้นอ่ะมันแค่ไม่ถึงนาทีค่ะมันเราเร็วมาก เสียงอ่ะยังอยู่นะแต่ตัวเครื่องบินอ่ะไปแล้วอ่ะยังไงก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ขอให้โลกนี้สงบสุขนะคะ โอเคได้ยินประจำค่ะพี่ประภากรได้ยินกัน นั่นแหละนะคะก็เป็นเครื่องบินที่ปกป้องประเทศไทยของเราเมื่อคืนนี้นี่เองนะคะเพราะว่าอาจารย์เปิ้ลบ้านอยู่ติดกองบินหนึ่งเนี่ยก็คือจะได้ยินเสียงซ้อมตลอดกลางคืนก็ได้ยินเที่ยงก็ได้ยินบ่ายก็ได้ยินถามว่าอาจารย์เปิ้ลเบื่อรำคาญไหมก็ไม่อะค่ะเพราะว่าอาจารย์เปิ้ลว่ามันเป็นเสียงแห่งความอบอุ่นนะคะตอนที่เขาซ้อมเพราะว่าพวกเราจะได้ยินแค่ยามศึกสงครามนะคะแต่อาจารย์เปิ้ลอาจจะได้ยิน ตลอดเลย <laughs> เพราะอยู่ติดเลยนะคะก็สวดมนต์ไหว้พระนะคะเป็นกำลังใจทุกคนขอให้ประเทศไทยสงบสุขค่ะแล้วก็ไม่มีใครเป็นอะไรนะคะทุกคนนั่นแหละทุกฝ่ายเลยนะเพราะว่าเราต้องยึดหลักมนุษยธรรมนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครเอา3เทคนิคของอาจารย์เปิ้ลไปทำรับรองได้ผลนะ อุบลได้ยินเมื่อคืนนี้นะโคราชอุบลใกล้ๆโคราชบุรีรัมย์ใกล้ๆโคราชสุรินทร์ใกล้ๆนะคะเพราะว่า โคราชเนี่ยไปถึงทุกที่เลยนะคะก็ขอให้เรารักสามัคคีกันอย่าลืม แฮชแท็ก ไทยสงบสุขอย่าลืมท่องนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะคะแล้วก็เช้านี้นะอาจารย์เปิ้ลทำบุญอุทิศกุศลนะคะให้กับทหารกล้าของเราผู้เสียสละนะคะก็มีการ เสียเลือดเสียเนื้อกันนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปพิมพ์สาธุหรือว่าส่งปัจจัยมาร่วมลงขันทำบุญร่วมกันนะคะเพราะว่าเช้านี้อุทิศแด่ทหารกล้าผู้เสียสละชีพนะคะเพื่อชาตินะสาธุสาธุสาธุค่ะแล้วก็ใครที่อยู่ตรงนี้นะคะพี่ยาดาวีมินอย่าลืมเข้าคอร์สของเรานะคะ17 วันพลังจิตเงิน 1,299 บาทเท่านั้นเปลี่ยนแปลงทันทีภายใน 24 ชั่วโมงนะคะใครเรียนแล้วเปลี่ยนแปลงยังไงก็อย่าลืมนะคะที่จะมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะให้เราเนี่ยได้แชร์ข่าวแชร์พลังงานกันนะแล้วก็นะตะกรุดรกช้างพุทธคุณสายขาวปกปักรักษาคุ้มครองปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปนะรุ่นนี้อาจารย์เปิ้ลนะคะใส่หางช้างลงไปด้วยนะคะบูชาดอกละ599 บาทเท่านั้นส่งสลิปชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาโชคใหญ่ส่งถึงบ้านคุณจะวันที่1แล้วนะได้ไปเนี่ยนะคะได้เงิน12 ล้านบาทโดยไม่ต้องซื้อลอตเตอรี่นะคะใครสนใจเขียนว่าสนใจบูชา599สนใจบูชา59ใครไม่สนใจเขียนว่าสนใจ59เช่นเดียวกัน <laughs> ใครมือว่างเขียนให้อาจารย์เปิ้ลหน่อยค่ะว่า F 17 วันพลังจิตเงิน 1299 F 17 วันพลังจิตเงิน129ขอบพระคุณมือที่เขียนให้นะคะเพราะว่าอาจารย์เปิ้ลไม่ได้เขียนให้เนาะก็เมื่อคืนก็นอนน้อยค่ะแล้วก็ลุกขึ้นมาทำอลังการอีกบะหมี่หมูแดงนะแล้วก็ทำบุญสร้างกุศลเนาะหยุดไม่ได้แล้วก็วันนี้อาจารย์เปิ้ลขอเชิญชวนพวกเราทุกคนทำสมาธิให้กับประเทศไทยตั้งแต่1นาทีขึ้นไปพร้อมแผ่เมตตานะคะวันนี้อาจารย์เปิ้ลขออนุญาตตั้งโปรเจกต์นะคะแล้วเมื่อคุณทำสมาธิตั้งแต่1นาทีขึ้นไปแล้วให้แฮชแท็กว่าไทยสงบสุข ขอบุญนี้ส่งผลให้ไทยสงบสุขนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะ ไหนลองเขียนสิคะ สมาธิ1นาทีไทยสงบสุขสมาธิ1นาทีไทยสงบสุขใครไม่ว่างก็ไม่ต้องเขียนนะคะมือไม่ว่างขับรถอยู่เนี่ยนะได้ยินประจำเลยพี่ประคากรทันค่ะพี่หน่อยบอกทันได้ยินเสียงนะ ส่วนใหญ่นะ ใครฟังไลฟ์อาจารย์เปิ้ลประจำน่ะมันจะมีเสียงเครื่องบินเข้าตลอดเลยวันนี้อาจารย์เปิ้ลก็มีคอนเทนต์สั้น1นาทีนะคะทั้งทาง TikTok ทั้งทาง Facebook นะแล้วก็ไลฟ์ของอาจารย์เปิ้ลเนี่ยเมตาเนี่ยเขาจำกัดพื้นที่นะคะจะถูกลบทุก1เดือนใครที่ชอบฟังไลฟ์อาจารย์เปิ้ลไม่อยากพลาดไลฟ์ของอาจารย์เปิ้ลนะคะไป follow อาจารย์เปิ้ลทาง YouTube ด้วยนะเราจะได้ติดตามไลฟ์กันทุกวันทุกวันนะเมื่อคืนนี้หัวใจเราเป็นดวงเดียวกันไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็เหมือนใกล้นะ โคราชอุบลสุรินทร์นะคะ ใกล้กันไปหมดเลยนะคะบุรีรัมย์ใกล้ไปหมดเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เป็นห่วงพี่น้องทางขอบชายแดนเหมือนกันนะคะรักษาสุขภาพกายรักษาสุขภาพใจ นะโมพุทธายะขอบุญบารมีของพระพุทธคุณนะคะทุกสิ่งทุกอย่างภายใต้พลังนะคะพุทธคุณนี้ปกปักรักษาคุ้มครองพวกเราด้วยนะคะให้พวกเราได้อยู่ในเรื่องของการบำเพ็ญเพียรบรรลุมรรคผลนิพพานต่อไปนะทำสมาธินะคะอธิษฐานจิตขอให้ไทยสงบสุขแล้วก็อย่าลืมมาร่วมลงขันทำบุญอุทิศบุญให้ทหารกล้าของเราด้วยนะคะกับเมนูบะหมี่หมูแดงค่ะใครฟังทีหลังนะก็สามารถทำบุญได้นะคะเป็นเบอร์บัญชีบุญ315วันทำบุญด้วยกันทุกวันนะคะ 800-247-6051 ธนาคารไทยพาณิชย์ปฏิตาสิภากุล 100% เป็นการทำบุญค่ะส่วนใครรักอาจารย์เปิ้ลเอ็นดูอาจารย์เปิ้ลนะมาไลฟ์ทุกวันแม้กระทั่งยามศึกสงครามนะคะสามารถเลี้ยงกาแฟอาจารย์เปิ้ลได้คนละแก้วแก้วละ20 บาทนะคะ 058-705-6078 ค่ะ 058-705-6078 ปฏิตาสิภากุล 100% เป็นการเติมความสุขและให้กำลังใจอาจารย์เปิ้ลในการไลฟ์สดให้คุณฟังฟรีทุกวันนะคะ 058-705-6078 ค่ะ 058-705-6078 ค่ะสาธุบุญขอบพระคุณความรักความเมตตาที่มีกำลังใจให้กันตรงนี้นะคะเยี่ยมมากค่ะพี่หน่อยไทยสงบสุขค่ะ ทีนี้การส่งพลังว่าไทยสงบสุขเนี่ยก็มีพลังระดับหนึ่งนะแต่ถ้าเราทำสมาธิด้วยนะสัก1นาที5นาทีแล้วขอให้บารมีตรงนี้ ทำบุญนะให้กับประเทศไทยไทยสงบสุขไทยสงบสุขไทยสงบสุขมีผลนะคะ อย่าดูถูกจิตดวงเล็กตรงนี้จิตเล็กตรงนี้เป็นจิตประภัสสรนะคะที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงแม้กระทั่งความมั่งคั่งร่ำรวยดึงดูดความรักทำให้ประเทศชาติสงบสุขก็มาจากจิตดีๆของเราค่ะโลกใบนี้ขับเคลื่อนด้วยพลังบวกนะคะไม่ใช่อยู่ด้วยพลังลบนะ ที่ประเทศไทยยังคงตั้งตระหง่านอยู่เพราะพวกเราช่วยกันส่งใจให้พลังบวกนะคะในขณะเดียวกันคนไทยก็เป็นคนใจดีค่ะความปรารถนาที่จะให้ข้าศึกนะคะต้องตายตกตามกันนั้นไม่มีเลยนะคะมีความเมตตามีความสงสารแต่ด้วยเหตุจำเป็นมันก็มีความจำเป็นด้วยเหตุการณ์นะคะตามนี้เราไม่ได้มีใจยินดีนะคะแล้วก็ขอทำบุญให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายนะที่ตายตกตามกันเมื่อคืนนี้ด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะอ่ะโอเควันนี้อาจารย์เปิ้ลขอไลฟ์กระชับกระชับนะคะเพราะว่าอาจารย์เปิ้ลว่าพวกเราทุกคนต้องแยกย้ายกันไปรวยแยกย้ายกันไปทำสมาธิและแยกย้ายกันไปเรียนรู้บทเรียนที่อาจารย์เปิ้ลให้ในวันนี้นะคะขอบพระคุณกาแฟโมทนาบุญกับการทำบุญแด่ทหารกล้าในวันนี้ด้วยนะคะ 800-247-6051 ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะสาธุสาธุสาธุนะคะอ้าวเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในหน้านะคะแล้วก็ฝาก แชร์ฝากแบ่งปันไปเจอกันในคอร์สเรียนด้วยนะคะ 17 วันพลังจิตเงิน 1,299 บาท พิเศษสำหรับผู้ที่รู้ตัวว่าเรามีจิตศักดิ์สิทธิ์และพร้อมกันเปลี่ยนแปลงชีวิตภายในวันนี้แล้วนะคะ รักค่ะส่งรักส่งกอดเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะบ๊ายบายไทยสงบสุขไทยสงบสุขไทยสงบสุขค่ะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะทำสมาธิด้วยนะคะแบ่งบุญให้ประเทศไทยด้วยนะ รักค่ะสู้ๆค่ะเป็นกำลังใจทุกคนค่ะ